ไซส์นี้ไม่คืนนะครับ ไซส์นี้เอาไปกินนะครับอ่าโอเค
กินได้นะ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเอ่อคันตกหมึกนะฮะอาชิโน่ รอกของชิมาโน่ เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ เหยื่อของเราคือ เหยื่อยามาชิตะ
อย่ามาชิแตด
ครับผม
<laughs>
สองจุดห้า นะฮะ
อ่ะ
สีลูกปลา
ครับผม
ครับ
นี่คือชุดมาตรฐานเลยนะ ดูดิวันนี้จะได้หมึกหรือเปล่า มาไปจัดไปลงทะเลครับผม
เนี่ยนะ
หมายวันนี้ก็อยู่กันที่พัทยานะครับ เอาละครับ โดนนี่ครับ นี่ครับเล่นกับอุ้ยนี่ไงโดนแล้วโอ้โหเอาช่วงนี้หมึกกระดองน้อยมัน
น้อง น้องอีกแล้วเหรอครับโอ้โห
ช่วงนี้หมึกกระดองน้อยถล่มหาดชายหาดพัทยานะครับอ่ะไซส์นี้ก็ปล่อยให้มันไปเติบโตครับผม
หนักครับ
นี่เรียบร้อยไปแล้วนะบอกนะ โอ้ยควายเอ้ย
ยิ่งเฮ็ดมันอีก
ปล่อยไป
เอ้า ก็มันจับเสยไหม
ปล่อย <laughs> ปล่อยไปแล้วนะครับ แต่ยังกลับมาจับอีกรอบมันไม่เข็ดไม่หลาบนะครับ มันหิวข้าว
อีกเหรอ
นี่ไป พี่ยนไปลึกๆโอ้โหพี่ก็ทำมาแรงเกิน
นี่แหละ ถ้าทำแรงๆมันไม่จับอีก
มันจะไม่จับตอนมันโตด้วยเลย นี่ได้กระดองน้อยแบบมา ได้กระดองน้อยติดๆมาสามไอ้สองตัวแล้วนะครับ อันนี้ตัวที่สามจะเป็นกระดองน้อยอีกหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
โอ้ย
แทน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  เฮ้ย
โอ้
ขอดูข้างหลังหน่อยลายสวยไหม
สวยด้วย
โอ้ยอย่าไปจับมันเดี๋ยวมันช้ำตาย
ปวดมันหน่อยพี่แอน
นี่ครับ โอ้ยกระดอง ปลดให้น้องหน่อยครับปลดให้น้องหน่อย ครับนี่ป่ะแล้วก็ให้น้องไปเติบโตครับ แยกแยกย้ายกันไป เอามันไปเติบโตสักที เฮ้ยไม่เอา
<laughs> เออ
ไปครับปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ตัวเล็กเกิน โอ้ยมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำน้ำน้ำ อุ้ยพ่นน้ำมันเลยครับอุ้ย โอ้ไซส์นี้กินได้ไซส์นี้กินได้
ครับผม
โอ้ไซส์นี้ก็
มาครับ นี่นะครับโยของยามาชิตะฮะ
โอ้ ไหนครับ
ครับ
สีอะไรครับ
สีลูกปลาครับ
โอ้โหดูไซส์นี้ก็ฝ่ามือนะครับ
โอ้เนี่ยเต็มคาราเบลเลยครับผม
ถือว่ามีเนื้อนะ
ครับ
คันกระลอกอะไรครับเนี่ยเขาฝากถามมา
คันของอาชิโน่ครับ รอก เอฟ เอ็กซ์ ครับ
โอ้
ชิมาโน่ เอฟ เอ็กซ์นี่แหละครับ
ชิมาโน่เอฟ เอ็กซ์ นะครับ อุ้ย
ไหวมันหน่อยพี่แอน
ตัวที่สี่นะครับหมึกกระดองคืนนี้
จับเถอะ
นะครับจะคืนน้องสู่ธรรมชาติแล้วนะครับ
ไม่คืนแล้วครับไซส์เนี้ย
จับเถอะ ตายหา
ไซส์นี้ไม่คืนนะครับไซส์นี้เอาไปกินนะครับโอเค
กินได้นะ กดซื้อที่ตะกร้าตรงนี้นะครับผม
ฝั่งนี้
ตรงนี้เหรอ <laughs> นี่นะกดซื้อได้เลยนะที่ตะกร้าตรงนี้นะความสนุกของเราอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวมาเจอกัน
<laughs> ครับ